เอา คลิปที่แล้วเฮาเฮ็ด เฮาเหลาตีนให้พี่น้องเบิ่ง เหลาตีนข่องให้พี่น้องเบิ่ง เฮาเหลาตีนข่องให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าคลิปนี้ก็สิมาใส่ตีนบัดนี้ สิมาใส่ขาข่องตีนข่อง ข่องปอกห้าเด้อพี่น้อง นี่ สิส่งให้ลูกค้า ก็เลยมาเช็คความพร้อม แล้วก็มาใส่ขาให้ ใส่ตีนให้ อันนี้ระหว่าง อันนี้ยาว อันนี้สั้น สิได้อธิบายให้พี่น้องเข้าใจว่า สั้นนี่ใส่อันใด ยาวใส่อันใด นี่สมมุติว่าก้นข่องเฮาเด้อเนี่ย บ่แม่นสมมุติดอก อีหลีนี่ล่ะ ก้นข่องเฮา ไม้ขัดก้นตัวนี้อยู่ลุ่ม ไม้ขัดก้นตัวนี้อยู่เทิง คันถ้าหากว่าเฮาคว่ำปากข่องลง ไม้ขัดก้นตัวนี้อยู่เทิงเนี่ย ตัวนี้อยู่ลุ่ม ตัวอยู่เทิงนี่ย่อมสิเฮ็ดให้ก้นข่องนี่ คันคันคว่ำลงจั่งซี้ ก็มันสิอยู่สูงกว่า กว่าแจข่องที่ แจข่องที่ไม้ขัดก้นอยู่ลุ่มนะ เนี่ย ตัวนี้มันสอง สองแจนี่มันสิอยู่ต่ำ บัดทีนี้แจนี่มันสิอยู่ มันสิอยู่เทิง มันสิอยู่สูง คันถ้าหากว่าเราตั้งลงก็ตัวนี้สิอยู่ต่ำนะ ตัวนี้สิ สิ สิอยู่ต่ำ ตัวนี้สิอยู่สูง เนี่ย เข้าใจเนาะ บ่งง <laughs> บ่งง อันนี้ไม้ขัดก้นตัวให้ ให้ ให้เข้าใจง่ายๆก็คือไม้ขัดก้นตัว คันคว่ำของลง ไม้ขัดก้นตัวอยู่เทิงเนี่ย เราต้องใส่ เราต้องใส่ตีนข่องหรือขาข่องนะ ตัวสั้น เข้าใจเนาะ เรา เราต้องใส่ตัวสั้นเนี่ยสำหรับไม้ขัดก้นที่ ที่อยู่เทิง คันเราคว่ำของลง คันเราคว่ำของลงเด้อ แต่ว่าคันเราตั้งขึ้นนี่สิ สิกลับกันเด้ อืม มันสิเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าก็ใส่คือเก่าหั้นล่ะ นี่เว้าง่ายๆก็คือ ไม้ขัดก้นตัวอยู่เทิง คันคว่ำของลง เราต้องใส่ตีนตัวสั้น แต่ว่าบัดนี้ไม้ขัดก้นตัวอยู่ลุ่มบัดเนี่ย ตัว ตัวอยู่ลุ่ม ตัวอยู่ต่ำนะ เราต้องใส่ตีนตัวยาวบัดนี้ เนี่ย ตีนตัวยาว เวลาเราเอาของตั้งปั๊บเนี่ย เราใส่แล้วแล้วเอาของมาตั้งเนี่ย มันสิใกล้เคียงกัน บ่ บ่ บ่อันนั้นกัน มันสิเสมอกัน เวลาเราตั้งพื้นปูน มันสิใกล้เคียงกัน แล้วบัดนี้เราสิมาแต่งมาปาดใส่มันก็บ่ได้ปาดหลาย เพราะว่ามันใกล้เคียงกัน อ้าว บัดนี้ มาเริ่มใส่บัดนี้ ใส่ตีน เราก็เริ่มจากตัวสั้นก่อน นี่ตัวสั้น ใส่ไม้ขัดก้นตัว ตัวอยู่เทิง คันคว่ำของลงเด้อ เออ ต้องเข้าใจ เสียบรองเข้าไปเลยนะ เสียบรองเข้าไปตามตอกซั่งมัน เสียบรองเข้าไปตามตอกซั่ง อย่าให้มันไปปีนตอกซั่ง มันรองตามตอกซั่ง เอ้ย อย่าให้มันไปปีนตอกสาน ให้มันรองตามตอกซั่งเข้าไป คันมันสิปีนตอกสาน เราก็กดมันลง มันสิอยู่ประมาณนี้ อันนี้สำหรับป้องกันบ่ให้แจ ให้ก้นให้แจมันนี่ขาดง่าย เนี่ย ใส่ตีนเข้าไปนะ มันก็ซอยได้หลายเติบอยู่ ซอยบ่ให้ก้นให้แจมันขาดง่าย อันนี้ก็คือกัน ใส่เข้าไป อันนี้บ่สำคัญว่ามันสิสั้นสิยาวเด้อพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องกะเอาเด้อ คันพี่น้องอยากได้ตีนมันสูงมันยาวกว่านี้ก็สามารถเฮ็ดยาวขึ้นไปอีกได้ แต่เพียงตั้งแต่ว่าเฮ็ดแล้ว ตีนสี่ตีนสี่ขานี่ให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เราอธิบายให้พี่น้องฟัง ให้มันเป็นแบบนั้น คันตัวนี้ยาวขึ้น ตัวนี้ก็ต้องยาวขึ้นอีกจั่งซี้นะ มันก็บ่แม่นว่าเราสิเฮ็ดตายตัวเท่านี้ คันมักสูงมักต่ำก็แล้วแต่ นี่ ตีนสั้นมาใส่ บัดนี้คู่นี้ยาวกว่าบัดนี้ นี่คู่นี้ยาวกว่า ยาวกว่า เราก็มาใส่ข้างนี้บัดนี้ หาตัวเสียบ หาไม้เสียบนำทาง มัน คันเฮาบ่เสียบนำ มันบางเทื่อมันก็ปีน ต้องเสียบนำไว้ แล้วก็มาตอกเข้าไป มันสิไปปีนเอาอันตอกซั่งเฮา บ่ตอกสานเฮา บางเทื่อมันเฮ็ดให้ตอกสานเฮาเหาะไปพุ้นเด้ มันก็พยายามคอยเฮ็ดเข้าไป ใส่เข้าไปแล้ว อีกข้างหนึ่งละ อีกข้างหนึ่ง นี่ คันใส่ตีนเข้าไปแล้วมันก็สิเป็นอีกทรงหนึ่งซะที่ของก็ได้ ตัวนี้ไม้ขัดก้นเฮาบ่ได้นั่นดอก แข็งแรงดี ไม้ขัดก้นดีอยู่ สำหรับตัวนี้ สิเอายาวกว่านี้ได้พี่น้อง ก็ได้เด้อพี่น้อง เอายาวปานนี้ก็ได้ เป็นสิบกว่าเซนมันก็ได้ แล้วแต่ เอายาว คันมันยาวมันก็แข็งแรงดี เพียมันขึ้นมาสูงเด้อ แต่ว่าเวลาเสียบมันก็ต้องได้ระมัดระวัง เสียบยากจักหน่อย นี่ ใส่ตีนแล้วมันก็สิออกมาประมาณนี้ ตั้งลงเบิ่ง นี่มันยังเด้งด่างอยู่ นี่มันยังเด้งด่างอยู่นิดนึง เนี่ย เด้งด่างนี่บ่ยาก เฮาก็ เวลาเฮาเฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็ปาดเอา ตีนใดมันสั้นมันยาวเฮาก็ นี่มันเด้งด่างอยู่ แสดงว่ามันสั้นบ่พอเนี่ย ตัวสั้นนี่ยังสั้นบ่พอ เฮาก็มาปาดเอา ปาดใส่ ยังยังเดียงดางอีกอยู่ ยังบ่พอ มันหลายเติบอยู่ตั๊ว มาปาด นี่แหละสาเหตุที่เฮาเฮ็ดตีนสั้นตีนยาวเนี่ยขนาดขนาดตัวสั้นนี่ยังเวลาเอาไปตั้งแล้วมันยังมันยังเฮ็ดให้ตัวนี้สั้นได้อยู่นะมันยังเดียงดางอยู่ ขนาดตัวนี้เฮาเฮ็ดตัวสั้นเด้นะมันยังสูงอยู่เวลาเฮาไปตั้งนี่มันยังเดียงดางอยู่พี่น้องเดียงดางอยู่ ยังบ่พอ แต่ว่าบ่เป็นหยังเฮาอันนั้นซะก่อนเฮาดึงเฮาใส่เชือกดึงแจไว้ซะก่อนเฮาใส่เชือกดึงแจมันไว้มันสิรู้เลยว่ามันเดียงดางหรือบ่เดียงดางมันสิเดียงดางหน่อยเดียงดางหลายมันอยู่กับเฮาดึงแจมันอ่าบัดนี้เฮาก็บ่มีสว่านเฮาก็มาดึงแจมายึดแจมัน แจเฮาก็ใส่มีดนี่แหละเจาะคือเก่าเจาะเข้าไปกลางตีนมันนี่แหละพี่น้องโลดนะเจาะแบบนี้คันว่ามีสว่านก็แทงปัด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 เข้าไปง่ายๆสอดแต่ว่าอันนี้เฮาสว่านบ่มีมีไปเอาสว่านเก่าเขามาว่าสิเอามาใส่ลองเบิ่งมันก็มาแล้วเอามาแล้วมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนดอกมันบ่ได้ก็เลยบ่ได้ใช้บ่รู้ว่าเปลี่ยนวิธีใดเปลี่ยนดอกสว่านก็ได้เปลี่ยนแล้วพยายามแล้วมันเฮ็ดบ่ได้จักมันเป็นนำหยังเพราะว่าดอกที่เขาใส่มามันเป็นดอกไขควงเป็นดอกไขควงที่เขาเจ้ายิงสกรูพวกหัวน็อตพวกหยังแต่ว่าเราเอาออกบ่ได้ว่าสิเปลี่ยนดอกใหม่ดอกอันเจาะนี่ใส่แล้วมันเอาออกบ่ได้เจาะให้สอดเลยเจาะให้สอดสอดแล้วเราก็มาใส่ด้ายดึงยักดึงยักไว้ นี่ละ ด้ายก็เอาด้ายรุ่นเส้นน้อย ด้ายเขียวนี่แหละ แต่ว่าหั้งเส้นน้อย ก็มามัดเก่า มัดไม้ขัดก้นมันไว้ มัดติดไม้ขัดก้นไว้ เอาสลับกันเลยพี่น้อง สลับกัน แทงออกมาข้างนี้แล้ว เฮาบ่สอดข้างนี้เด้ เฮาต้องมาสอดข้างนี้ สอดข้างนี้ก็อวยมาข้างนี้ก็มาแทงมาสอดข้างนี้ขึ้นมาอีกคือเก่า ให้มันเป็นเครื่องหมายคูณ เป็นเครื่องหมายคูณ สองรอบ สองรอบแล้วก็พอ เฮาก็มาสอดลอด เฮาก็มาสอดเอาเส้นเชือกนี่บัดนี้ สอดลอดเส้นเชือกนี่ แล้วก็ดึง สอดลอดเส้นเชือกแล้วก็มาลอดกันอีกเทื่อนึงแล้วก็ดึง นี่ สอดมานี่ สอดมานี่ แล้วเฮาก็มาดึงลอด นี่ ดึงลอดเชือกมานี่ จักสามรอบสี่รอบก็ได้ จึบ เพื่อความแน่นหนาถาวร ชึบ นี่ เฮาก็มาใส่ไฟแช็กจูด ระวังมันสิ ไฟแช็กนี่มันอยากไหม้เลย เฮาก็มาจูดปม จูดปมแล้วก็บีบปมมันไว้ มันจะสิเฮ็ดให้แน่น บ่มีออก นี่ บ่มีหัก บ่มีออก บ่มีดิ้น แน่นติ๊ก ใส่ขาใส่ตีน ที่เฮามัดไว้นี่เพื่อว่าให้มันแน่น บ่ให้มันหลุดออก คันเฮาบ่มัดไว้นี่มันมีโอกาสถอดออกได้ หรือเวลาเฮาลาก เฮาใส่ปลาใส่หยังหนักๆ มันสิเฮ็ดให้ขานี่หักออกไปได้ หักออกได้ มันโดนไป มันอาจสิโดกสิหยังสิหักออกไปได้ คันเฮามายึดไว้จั่งซี้นี่ มันสิเฮ็ดให้แน่น แน่น ยืดเวลา ยืดอายุใช้งานไปอีกได้โดน แข็งแรงกว่ากัน ต่อไปก็เฮาก็มาเฮ็ดไปให้มันครบ สามสี่ ให้มันครบเบิดซุตีน เฮ็ดแบบเดียวกันนี่ล่ะ นะ เฮ็ดให้ได้ครบคือกัน มันสิได้แข็งแรงดี เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้เบิ่ง อ่า คลิปต่อจากเฮ็ดตีนให้เบิ่ง แล้วก็มาเฮ็ด มาใส่ให้เบิ่ง มาใส่ให้เบิ่ง แล้วก็ยึดให้เบิ่ง อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ